สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเสนอ เหรียญอีกหนึ่งชุดนะครับผม ตามที่ จะได้รีวิวให้ท่านชมนะครับ อันนี้ก็เป็นด้านหน้านะครับเป็นเหรียญเงินนะครับผม ปี 2002 นะครับผม ให้ดูด้านหลังนะครับ อันนี้ด้านข้างนะครับก็จะเป็นฟันเฟือง เล็กๆนะครับผม ครับ เป็นฟันเฟืองก็เหรียญก็ ยังคมชัดนะครับ ยังคมชัดดีนะครับผม ครับลักษณะเหรียญนะครับ ครับต่อไปเหรียญที่สองนะครับ เหรียญที่สองนะครับ เป็นสองสีนะครับผมด้านหลังนะครับ ครับต่อไปเหรียญที่สามนะครับ ก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับผม เหรียญนี้ปี 1978 ครับผม ด้านข้างก็จะเป็นฟันเฟืองนะครับ ที่ยังสวยงามนะครับผม เหรียญยังสมบูรณ์นะครับ ครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญที่สี่นะครับผม ยังไม่ได้ล้างนะครับ ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับผม ปี 1954 นะครับ ด้านข้าง ก็จะเป็นผิวเรียบนะครับ มีฟันเฟืองนะครับ มีฟันเฟืองอยู่นะครับ ครับทั้งหมดก็จะมี4เหรียญนะครับ ครับ ถ้าท่านผู้ใดสนใจนะครับ ก็โทรติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ 095 537 9440 นะครับ ครับผม ครับอันนี้ ลุงออดก็มาไลฟ์ให้ท่านชมนะครับ ท่านสนใจ ประเทศอะไรนะครับท่านก็ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผม ครับ ครับตรงนี้ก็จะมีทั้งหมดด้วยกัน4เหรียญนะครับผม ตามที่ได้ไลฟ์ให้ท่านผู้ชมได้ชมไปแล้วนะครับ ถ้าท่านผู้ใดสนใจนะครับ อยากจะ ได้เอาไว้นะครับ ก็ติดต่อมาที่ เบอร์โทรศัพท์ที่ได้แจ้งไปแล้วนะครับผม ครับ คลิปนี้ก็ขอลาท่านด้วย4เหรียญนี้นะครับผมครับสวัสดีครับ